สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันกับพี่โพนี่กันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะมาบอกความลับใหม่กับเพื่อนๆกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนเลย เพราะว่ามันเป็นของแต่งบ้านฟรีมาใหม่นั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยมาที่ด้านหน้าแบบนี้ได้เลย แล้วก็กดปุ่มนะคะทางด้านขวาล่างแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็เลื่อนมาที่ทางด้านขวามือแบบนี้เนี่ยสุดเลยนะแล้วกดปุ่มสุดท้ายค่ะคำว่า promo code นะ เรานะคะจะต้องพิมพ์โค้ดเนี่ยตามที่พี่โพนี่บอกเลยนะคะ ห้ามพิมพ์ผิดเด็ดขาดเลย พิมพ์ตามนี้นะจ๊ะ MORE นะคะ แล้วก็ JELLY แบบนี้ค่ะ ห้ามพิมพ์ผิดนะ พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็กดปุ่มสีเขียวได้เลย redeem code นะจ๊ะ ชืบนะคะ แต่ทุกคนเป็นไงจ๊ะ นี่เลยนะคะเราเนี่ยก็จะได้กล่องของขวัญฟรีแบบนี้นะคะ เข้ามาอยู่ในบ้านเลยนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเปิดกันดีกว่านะ ชืบนะคะ อุ๊ย จะเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย ดูดิ มีของนะคะให้เราเนี่ย 1 2 3 4 5 นะคะ 5 ชิ้นกันเลย อุ๊ย เพื่อนๆนะคะ ชอบชิ้นไหนมากที่สุดเนี่ย บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะจ๊ะ มาดูซิอันนี้นะคะ คือแบบว่าเราเนี่ยสามารถนั่งได้ด้วยทุกคน คือแบบว่าเป็นโซฟาอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่ แต่ว่าอันนี้นะคะเขาเนี่ยมาเป็นเซตแพ็คนะคะทุกคน คือมันจะมาแบบว่าเป็นพวกเซต baby กันเลยนะจ๊ะ ไหนดูซิน้อง baby ของเรานะคะ ก็นั่งบนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงเอ่ย อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไฟนะคะทุกคน นี่สามารถกดเปิดได้หรือเปล่า ชืบนะคะ นี่เลยเราสามารถกดเปิดได้ด้วยทุกคน อันนี้ก็กดเปิดได้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนอันนี้นะคะ2อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกแบบว่ารูปภาพนะคะ แปะผนังห้องของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ สวยไหมเอ่ย คือแบบว่าหลอดไฟนะคะก็สีสันสวยงามมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ พามาดูเพิ่มเติมดีกว่า บอกเลยนะคะว่ายังมีของขวัญเนี่ยที่มากับแพ็คนี้นะคะ อีกตั้ง2ชิ้นเลยนะ ก่อนหน้านี้นะคะเขามีแจกฟรีกันมาแล้วนะจ๊ะ คนไหนนะคะยังไม่รู้เนี่ยทำตามพี่โพนี่ได้เลยนะ ชืบๆนะคะ เลื่อนมาทางด้านขวาเหมือนเดิม กดปุ่มนะคะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลย นี่เลยนะจ๊ะ JELLY นะคะ แล้วก็เลข4ค่ะ แล้วก็ TOD แบบนี้นะจ๊ะ แล้วกด redeem ค่ะ ชูแวบนะคะ แต่ทุกคน คือแบบว่าเราก็จะได้ของขวัญนะคะ มาเพิ่มอีก1กล่องจ้ะ ชูแวบนะคะ เอ๊ะมีใครรู้หรือเปล่าว่าในนี้มีอะไรนะ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ พามาดูอีก1กล่องดีกว่า เป็นกล่องที่3กันนะจ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้นะคะจะเป็นกล่องแรกสุดเลยที่เขาเนี่ยแจกฟรีพวกเรากันมานะคะ พิมพ์ตามนี้ได้เลย JELLY นะคะ แล้วก็ POP แบบนี้จ้ะ Jelly Pop นะคะ แล้วกด redeem ได้เลยนะ ใครทำไม่ได้นะคะ ให้ลองพิมพ์ใหม่นะคะ สังเกตดีๆว่าตัวเองนะคะ พิมพ์ถูกหรือเปล่านะชูแวบนะคะนี่เราได้เป็นของขวัญมาเพิ่มอีก2กล่องกันแล้วนะจ๊ะแต่ว่าพี่โพนี่นะคะบอกเลยว่าไหนๆเรานะคะ ก็ได้เป็นพวกของแต่งบ้านมาใหม่แล้วเนี่ยเราน่าจะมาแต่งห้องนี้กันดีกว่าไหมนี่เลยพี่โพนี่นะคะ ขอเปลี่ยนสีกำแพงก่อน เอาเป็นแบบว่าสีเขียวๆแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับห้องของเราดีเหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็พื้นนะคะเป็นพรมสีเขียวแบบนี้เลยทุกคนมาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอเอาของแต่งห้องเนี่ยจากทางด้านขวามือนะคะ ออกมาตกแต่งกันดีกว่านะจ๊ะชืบๆนะคะ แบบนี้กันเลยนะนี่มีแบบว่าเป็นแบบโคมไฟต่างๆนะคะ พระอาทิตย์ด้วยพี่โพนี่นะคะเตรียมเอาไว้เลย เพื่อเรานะคะจะได้มาแบบตกแต่งห้องของน้องเนี่ยให้มันสวยๆนะคะน่ารักสดใสกันเนอะชืบนะคะนี่เลยคือแบบมีผ้าม่านด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะเปลี่ยนสีผ้าม่านดีกว่าเป็นแบบสีออกครีมครีมเนื้อๆนะคะ สวยๆงามๆกันเลยนะจ๊ะนี่มีเตียงด้วยทุกคนดูดิคือแบบว่าเป็นเตียงของน้องเลยนะจ๊ะน้องสามารถเข้ามาในนี้นะคะแล้วก็นอนได้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอแบบตกแต่งนะคะ เป็นสีอันนี้ก่อนนะจ๊ะนี่แบบว่าเป็นสีออกเหลืองๆไข่ไก่อะไรแบบนี้นะคะ ครีมครีมน่ารักมากๆเลยนะชืบๆนะคะ อันนี้ก็แบบว่าเป็นสีครีมกันอีกแล้วนะอันนี้จะเป็นโต๊ะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอวางโต๊ะนะคะ แถวๆนี้ละกันนะคะชึบๆเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีพวกชั้นวางของด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะมาเปลี่ยนสีชั้นวางของดีกว่านะให้มันเป็นแบบสีออกครีมครีมเหลืองๆนะคะมันจะได้เข้าคู่กันดีนะจ๊ะนี่เลยนะ ตรงนี้นะคะวางแบบเป็นตู้ดีกว่าทุกคนมาเปลี่ยนสีดีกว่านะคะ ให้มันแบบว่าเป็นสีออกครีมครีมนะคะ สวยงามกันไปเลยนะจ๊ะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะของของเราเนี่ยก็แบบว่าเต็มห้องกันเลยเดี๋ยวเรานะคะ มาแบบจัดเรียงของกันดีกว่านะ ดูซิว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะจ๊ะอันนี้นะคะจะเป็นแบบว่าที่ให้น้องเนี่ยมาเปลี่ยนแพมเพิร์สบนนี้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆนี่วางแบบนี้กันเลยนะ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอวางของก่อนนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นโคมไฟเนี่ยแขวนไว้ด้านบนแบบนี้ละกันแล้วก็มีเป็นรูปภาพนะคะ ตรงนี้ละกันเนอะน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆนี่แล้วก็นี้นะคะเป็นแบบว่าเก้าอี้เนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยจ้ะนี่จะจัดเรียงๆนะคะ เป็นไงคะสวยกันไหมเอ่ยเพื่อนๆเนี่ยชอบกันไหมคะสำหรับของขวัญอันใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางเกมเนี่ยเขามีมาแจกฟรีเราทุกคนเลยนะ เพื่อนๆนะคะ ก็แบบไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ สามารถเอาของพวกนี้เนี่ยมาตกแต่งบ้านของเราได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะนี่เป็นไงเพื่อนๆพี่โพนี่นะคะ ก็แต่งออกมาเนี่ยจัดออกมาได้เป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรานะคะเอาแบบว่าของตกแต่งตรงนี้เนี่ยมาวางๆเรียงๆในห้องกันดีกว่านะจ๊ะจะออกมาเป็นยังไงนะชืบนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นของขวัญกันทุกคนแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสเก็ตบอร์ดนะคะชืบเลย เราสามารถเล่นสเก็ตบอร์ดแบบนี้กันได้ด้วยนะคะทุกคนคือแบบว่ามันดีมากเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับของขวัญแจกฟรีของเรานะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากระเป๋านะคะ เอาไว้ใส่ของให้น้องเลย แล้วก็มีเป็นแบบรองเท้านะคะ พี่โพนี่ขอมาจัดๆเรียงๆห้องกันดีกว่านะ ชื่อนะคะนี่วางแขวนกันไปเลยนะจ๊ะชื่อนี่มีแบบว่าเสื้อผ้านะคะ อะไรแบบนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคนคือแบบจัดเต็มมากๆเลยนะจ๊ะดูดีมากเลยเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะพี่โพนี่ก็แบบว่าจัดเรียงๆห้องนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดิทั้งห้องนะคะก็มีแต่แบบเยลลี่หมีนะคะ ไม่รู้เป็นหมีหรือแมวนะคะเพื่อนๆจะเหมือนหมีก็เหมือนจะเหมือนแมวก็เหมือนนะคะทุกคนแต่ยังไงนะคะมันก็ยังเป็นเยลลี่หมีแสนสวยนะคะ นี่เลยแบบว่าสีสันสวยงามมากแต่ว่า น้องนะคะยังโป๊อยู่เลยอ่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะมาแบบว่าใส่เสื้อผ้าให้น้องกันดีกว่าไหมจ้าจะได้แบบว่ามีเสื้อผ้าใส่น่ารักน่ารักกันนะ ชืบนะคะนี่เลยเป็นหมวกของน้องนะคะ แล้วก็มีเป็นเสื้อผ้าน้องด้วยทุกคน แล้วก็นี่เลยนะจ๊ะรองเท้าของน้องค่ะน่ารักไหมเอ่ยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอแต่งตัวมั่งดีกว่าไหนๆนะคะ เราก็แต่งตัวให้น้องเนี่ยกันมาเยอะแล้วนะคะ เราก็จะต้องแต่งตัวของเรามั่งนะ นี่เลยแบบว่าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเยลลี่หมีน้อยนะจ๊ะแล้วก็มีเป็นคลิปติดผมด้วยทุกคน แล้วก็นี้นะคะเป็นแว่นตาเลยคือแบบว่าเท่มากๆ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์ฉีดผมค่ะคือน่ารักมากนะ เวลาที่เรานะคะพูดถึงเยลลี่หมีน้อยเนี่ยมีใครรู้หรือเปล่าว่ามันมีขนมเยลลี่หมีนะคะ ที่เป็นความลับเนี่ยในเกม Avatar World ที่ซ่อนอยู่ด้วยนะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะพาเพื่อนๆไปดูดีกว่านะจ๊ะว่ามันอยู่ที่ไหนนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปที่บ้านเล็กบ้านหลังนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยนะชเวบนะคะมาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆขอเข้าบ้านกันก่อนนะอุ้ยดูเหมือนว่าในบ้านหลังนี้นะคะ จะมีเจ้าของบ้านด้วยขออนุญาตนะคะ นี่เลยพี่โพนี่นะคะจะขึ้นไปที่ชั้น2ของบ้านหลังนี้กันเลยนะจ๊ะ ความลับนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ยมีใครรู้หรือเปล่านะหุยห้องนี้ก็มีน้องสาวคนนี้อีกแล้วนะ ความลับนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่ามันอยู่ที่ตรงนี้จ้ะนี่เลยนะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมที่พื้นนะคะ เราสามารถขยับนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยชูแวบนะคะ อุ้ยดูดิเฮ้ยมีอะไรนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนเป็นประตูนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถเปิดได้ด้วยแล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ เป็นลูกอมด้วยอะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาลองเปิดดีกว่านะว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรกันนะจ๊ะชูแวบนะคะน้องก็อยากเปิดเหมือนกันชืบนะคะหุยดูดิทุกคนคือแบบว่าตรงนี้นะคะ ก็มีเป็นซองขนมด้วยค่ะ ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงเอ่ยเราสามารถแบบว่าทำเป็นแอนิเมชันนะคะ ถ้าทำแบบนี้ได้ด้วยแต่พี่โพนี่เนี่ยเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็นขนมคนนะคะ หรือว่าเป็นขนมน้องหมาน้องแมวนะจ๊ะเพราะว่าแอนิเมชันนะคะ มันดูเหมือนเป็นการให้อาหารสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆไหนดูซิว่าเราเนี่ยกินได้หรือเปล่าวิดูดิอันนี้นะคะดูเหมือนกับว่าเป็นเยลลี่แมวเลยอะไม่เหมือนเยลลี่หมีนะคะ ไหนกินดูซิเป็นสีฟ้านะคะ น่าจะเป็นรสบลูเบอร์รี่ค่ะทุกคนอุ้ยกินได้ด้วยนะคะแล้วน้องอ่ะกินได้อะเปล่าเอ่ยเฮ้ย น้องก็กินได้ด้วยทุกคน น้องกินรสองุ่นนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่หรือเปล่า เอ๊ะแต่ว่ามันเป็นสีม่วงๆนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นรสองุ่นอีกแบบค่ะเพื่อนๆอ่ะกินซิเฮ้ย อันนี้ก็อร่อยนะคะ ก็คือเหมือนว่ามันจะมี3สีนะคะ เป็นเยลลี่แบบนี้กันเลย น่ารักมากนะ เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างจ๊ะสำหรับความลับมาใหม่นะ ที่เป็นของแต่งบ้านเนี่ยเพื่อนๆถูกใจกันไหมเอ่ย บอกเลยนะคะว่าพี่โพนี่เนี่ยชอบเป็นดวงไฟหมีน้อยนะคะ ตกแต่งมากๆเลยเพราะมันสีสันสวยงามนะคะ สดใสมากๆ น่ารักมากๆอีกด้วยนะ แถมเซตนี้นะคะก็ยังมีเป็นชุดผู้ใหญ่เนี่ยแล้วก็ชุดเด็กน้อยกันด้วยนะ คือน่ารักมากค่ะทุกคน เป็นเยลลี่หมีกันนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็ยังมีแบบขนมเยลลี่เนี่ยที่เป็นความลับมาให้เราเล่นอีกด้วยนะ เพื่อนๆนะคะ ชอบอันไหนมากที่สุดเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ pohnyz กันนะคะ และคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ pohnyz ด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เวลาที่พี่โพนี่นะคะ ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลย คลิปนี้นะคะยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ